สวัสดีครับครับผม Bankgarmo เกมแคสเตอร์วันนี้ก็ยังอยู่เกมสามก๊ก 11 นั่นเองครับ ตอนนี้ก็หลังจาก part ที่แล้วเราก็เพิ่งจะเจอศึกหนักครับ เพราะว่าจะมีการบุกมาจากตรงงู อ๋อนี่ฝั่งเราตกใจ นี่คือทหารที่ฝั่งเราครับ ก็จาก part ที่แล้วก็มีครับการบุกจากเมืองปักไห้ของขงหยงครับแม่งบุกมาเฉยเลยนะ แล้วก็โจโฉที่กำลังจะบุกมาจากทางใต้2ทัพครับ แล้วยังมีอ้วนเสี้ยวจากทางเหนือ งานเหลียงยังอยู่ครับ ตอนที่ผมเสร็จจาก part ที่แล้วผมก็ไป คิดแผนรับมือมานะว่าถ้าเกิดข้างล่างไม่ไหวจริงๆอ่ะคงต้องย้ายทั้งหมดมาอยู่ที่เมืองพิงหยวนครับ ซึ่งอาจจะเป็นการดีกว่าก็ได้ครับ เพราะว่าเราจะได้ตัดขาดจากโลกข้างล่างแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเรามีเมืองข้างล่างเนี่ยเราจะถูกล้อมโจมตีจากทั้งโจโฉ อ้วนสุดแล้วก็ปักให้โดน3ด้านจากข้างล่างเลยครับ แต่ถ้าเกิดเรา ให้มันยึดไปครับเมืองนี้ให้มันยึดไปแล้วเรามาอยู่ข้างบนเนี่ยเราจะมีแม่น้ำกั้นข้างล่างหมดเลยครับ ทีนี้เราก็มาระแวงแค่ไอ้พวกที่อยู่ข้างบนนี้แทนครับ น่าจะเป็นอะไรที่ง่ายกว่าครับ ตัดขาดจากข้างล่างไปเลยครับ ให้แม่น้ำกั้นแล้วเราก็เล่นงานจากข้างบนนี้ สิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือการต้องโอ้ เฮ้ยเตียวเหยียงก็บุกอ้วนเสี้ยวอยู่นี่โอ้นี่เป็นโอกาสดีของเราเลยครับ เราต้องบุกแล้วครับ โอเค เสบียงก็ว่าเสบียงไม่ค่อยมีสบเอ้ยเดี๋ยว ส่งอีกได้ไหมอ่ะโหเสบียงนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน แต่นี่เป็นโอกาสทองครับดูครับ เตียวเหยียงมาตี แล้วเตียวเหยียงก็คือพันธมิตรเราโหเพิ่งจะจำได้เตียวเหยียงอยู่ตรงนี้เองเหรอโอเคครับเตียวเหยียงพันธมิตรเรากำลังตีอ้วนเสี้ยวนี่เป็นโอกาสดีเราจะตียี่แล้วครับผมเพิ่งจะเห็นนะเนี่ยเคล โอกาสสุดท้ายครับบุกเลยอย่างนี้ต้องบุกครับฐานม้าเตรียมพร้อมลี่หลิงฉี เดี๋ยวโอ้โหไม่ลิโป้ไม่อยู่อะ เดี๋ยวอ๋อลิโป้เพิ่งจะกลับเข้าเมืองตอน part ที่แล้วผมจำได้แล้วโอเค เดี๋ยวจบ turn ก่อน ข้างล่างถ้าไม่ไหวปุ๊บผมจะเรียกพวกขุนพลมาเลย ให้ทิ้งเมืองนั้นไปแล้วก็มาเริ่มชีวิตใหม่ที่เมืองข้างบนดีกว่า ผมคิดว่าคงต้านไม่อยู่ครับ เพราะเมืองหลักอยู่ตรงนี้การจะส่งทหารไปช่วยเมืองนี้มันเป็นอะไรที่ลำบากมากเพราะต้องข้ามน้ำใช้เวลานานไปบางทีต้องทิ้งจริง จริงก็อาจจะไหวก็ได้มั้งก็อาจจะถ่วงเวลาได้เยอะอยู่ครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าผมไม่คิดว่ามันจะไหวด้วยดิ ก็โอเคครับ เดี๋ยวมีตังค์แล้วนี่ ซื้อเสบียงมา หมดตูดไปเลยจัดมาครับได้เวลา โอกาสดีแบบนี้ไม่มีอีกแล้วครับ โอ้โหใจเย็นดิลูกอยู่คนละกอง ไฮริโป้นำทหารขอแค่100 วันนะตีแตกครับต้องใช้ทหารประหยัดหน่อย80 วันก็ได้โอเคครับนี่ครับไฮริโป้ นี่เป็นโอกาสดีโอ้โหมันต้องได้อย่างนี้ไปเลย คราวนี้ต้องไม่ให้พลาดครับรอบที่แล้วผมเผลอไม่ได้กดเนี่ยครับถ้าเกิดเราไม่ได้กดเลือกทหารเท้าหรือว่าทหารม้าเนี่ยมันจะกลายเป็นทหารดาบแทนครับซึ่งทหารดาบเป็นอะไรที่อ่อนมากครับเพราะมันไม่ได้ฝึกอะไรเลยนะ พวกนี้ยังต้องใช้บาแหลกในการฝึกแต่ทหารดาบไม่ได้ฝึกอะไรก็จะเป็นอะไรที่อ่อนมากดังนั้นห้ามลืมกดตรงนี้อีกครับผมรอบที่แล้วผมลืมผมนี่งั่งเลย ก็ทหารม้าเตียวเลี้ยวนะ เตียวเลี้ยวโอเค เตียวเลี้ยวนำทหารอีก น่าจะโคนโอ้โห น่าจะไหวนะมีพวกเราด้วยเนี่ยเตียวเหยียง
交给在下。
พันธมิตร สีม่วงๆครับเนี่ย สีม่วงๆเนี่ยเตียวเหยียงแจม ส่งไปสัก4ทัพน่าจะโอเคละโอเค คาวาลี่ เอ้าแล้วกวนอูอ่ะกวนอูมา เจียวครับกวนอูก็ได้มั้งโอเค ฐานม้าหมดยังวะเนี่ยลืมเช็คเลยโอเคเลย 7,000 กว่าน่าจะพอไหว เอามา90ทัพนี้นำโดยกวนอูครับ ลิปโป้เตียวเลี้ยวกวนอูทหารหลักของเราครับแล้วก็ลูกเราลี่หลิงฉีจัดมาเยี่ยม
交给在下。
ลูกเราก็ขอนเยอะๆหน่อยแล้วกัน <laughs> โอเค นี่
交给在下。
นะ4ทัพครับกวนอูลิปโป้ลี่หลิงฉีเตียวเลี้ยวไม่ได้รู้ไปครับโอเค ข้างล่างเป็นไงบ้างต้องคอยเช็คข้างล่างด้วยครับ ยังไม่มาเท่าไหร่นะโอเค ดูสถานการณ์ข้างบนก่อนครับ
冲进去！
อ้วนเสี้ยวกำลังตีกับเพื่อนเราอยู่
群箭发射，冲进去！
โอ้เพื่อนเรา
这招如何？
ไหวปะวะเฮ้ยเพื่อนเราจะแตกกันนี่หว่า <laughs> เนี่ยครับเตียวเหยียงทัพหลักเหลือแค่900กว่าเองโอ้โหไม่งตีเมืองเลยเนี่ย
混账！
โอ้ เราน่าจะลุมตีได้ครับน่าจะลุมตีได้ โอ้โห ทัพหนุนของโจโฉใหม่ครับผมว่าไม่ไหวแล้วแหละทิ้งเลยทิ้ง <laughs> โหมาขนาดนี้ ไปครับ กดขนส่งก่อนครับ ทหารก็เอาทหารทั้งหมดเท่าที่มาครับ ทหาร3คนแล้วก็เอาทุกอย่างที่มีที่เมืองนี้ครับไปเมืองนู้นเลยครับ ไม่ต้องให้มันเหลือไม่เหลือไว้ไม่ต้องเหลือให้ไว้ให้มันสักอย่างครับ ไงเมืองนี้ก็แตกแล้วแน่นอนครับ ไปที่ นี่ครับผิงหยวน ไปครับ โอเค พวกเองก็ <laughs> เป็นหน่วยล่อไปครับ <laughs> พวกนี้ก็กำลังขนส่งคนครับ พวกที่เหลือเดี๋ยวเรียกพวกที่เหลือมาด้วย ขุนพลที่เหลือซัมมอนแม่งมา เฮาเหมงวางสงมาครับ คงต้องทิ้งครับต้องทิ้งเมืองล่างแล้วมาเริ่มกันใหม่ดีกว่าที่ข้างบน ข้างล่างปล่อยไปครับ พอเราอยู่แต่ข้างบนก็จะมีกำแพงน้ำเวลามันบุกมามันก็จะบุกมาไม่ง่ายครับ เยี่ยมเยี่ยม โอเคครับงั้นก็ไปกันเลย มา ครับลิโป้เตียวเลี้ยวกวนอูลิงฉี ปูอย่างแตกไปเรียบร้อยครับ <laughs> ปล่อยเลยครับ <laughs> ผมนี่ปล่อยเลยนะ พวกนี้ก็ เดี๋ยวเรียกพวกมันมายังทันไหมเนี่ย โอ้ยฐานขนส่งโจสิงครับ
交给我了。
พอตานไว้ดีมากพวกแกกลับมาได้แล้ว กลับมาไม่ต้องแวะ
等候多时，
กดออโต้กลับไปที่ผิงหยวนครับโอเค
交给我了。
พวกนี้ก็กำลังขนส่งมาเยี่ยม ตรงนี้ก็ เราจะตีเมืองเลยหรือว่าจะไปตีกองทัพอ้วนเสี้ยวกำลังคิดอยู่ ตีเมืองเลยดีกว่าเพราะว่ามันเหลือแค่ 8,000 แล้ว จัดเลยครับลิโป้ ป้าบ โอเคครับทุกเมืองลุมโจมตีเมืองมัน
换我上阵了，
กวนอูตบไป
攻起来！
พอเมืองมันใกล้แตกมันจะไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องกลับเข้ามาเมืองเองครับ
换我上场了吗？
ลีลิงฉี ลีลิงฉีมานี่ตบนี่เยี่ยม
转换场。
อ๋อเสียงจีนของผู้หญิงก็โอเคครับโอ้เชิญชอบ <laughs> ออกแนวไวๆนิดนึงโอเคครับไม่น่ารอด
悉听遵命。
เดี๋ยวเลี้ยวเสียบเข้าตรงนี้เรียบร้อยครับล้อมตีเมือง
攻起来！
ตอนนี้กรอบสีฟ้ามันลดไปครึ่งแล้ว ทหารในเมืองก็เหลือแค่ไม่กี่คน เหลือเท่าไหร่ทหารนี้เหลือ 5,000 ลดไปครึ่งแล้ว ตีอีก2เธอน่าจะได้ครับ แต่ก็ผมลืมนึกไปคือตอนนี้เราต้องแย่งตีกับเพื่อนนะครับว่าใครจะเป็นคนที่ last shot เมืองคนที่ last shot เมืองคือคนที่ครองเมืองได้ครับถ้าเกิดเราเผลอไม่ได้ last shot เมืองแล้วเพื่อนเราได้ไปนี่คือเมืองนั้นก็ถูกยึดไปเลยนะ <laughs> เราอดเลยอ่ะ ตีกลับไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นเพื่อนเราอยู่ไงเราเป็นพันธมิตรกับมันถ้าเกิดมันได้เมืองไปเราก็ต้องทำใจแล้วให้เมืองมันไปดังนั้นเราต้องพยายาม last shot ให้ตรงจุดครับ นี่ก็ไปอีกเคล็ดลับหนึ่งนะ โอเค ไม่มี reward เนี่ยมีใครให้ชวนไหมล่ะไหนๆก็ไหนแล้ว หวนจ่าย80วันไม่ต้องไป โอเคครับยังไม่มีใคร ตรงนี้เป็นไงบ้าง กลับได้นะโอเค enter นะครับ มาดูซิว่ามันจะทำไง พวกอ้วนเสี้ยวโอ้หันมาเล่นเราเว้ย โอเค
让开！
ไม่เป็นไรครับเราตีเมืองอีกทีมันไม่น่าจะกล้าตีเราอยู่หรอก ฐานเราก็มีเยอะน่าจะพอต้านไว้ระหว่างตีเมืองไว้ พอตีเมืองเสร็จปุ๊บก็ล้อมจับมันเลยครับ เพื่อนเราก็ตีอยู่เนี่ย <laughs> เว้ย last shot ได้ป่าวะ จะทันป่ะโอ้ยากอยู่ครับยากอยู่ นี่ผมเล่นไอ้พวกนี้ก่อนนะเนี่ยไอ้โจแองเนี่ยเล่นแม่งก่อนก็ได้นะโหลี่ลิงฉีแบบพันเดียวเองเหรอโหเพิ่งสังเกตชิบหายแล้วโหโดนงานเหลียงกับอ้วนเซียวลุมงานลี่ลิงฉีถอยก่อน
换我上场了吗？
มาตีเฮียนี่แทนครับ บีทแม่งเลย
扫平敌军。
ลูกลิโป้นะมึงบ้านบึ้มเรียบร้อยครับ แล้วก็ให้ลิโป้มาขวางทางแทนมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ตีเมืองไป มันจะกลับไหมมันจะเข้าเมืองไหมไม่เข้าเมืองมึงแตกเน่าดิ เยี่ยมครับ งั้นเหลียงมีตัวเดียวป่ะถ้ามันมีตัวเดียวผมจะให้ใครไปท้าดวลโอ้โหไม่มีครับ เวลามันมีขุนพลหลายคนมันจะท้าดวลไม่ค่อยติด โหแม่ง ช่างแม่งไม่ต้องท้าก็ได้
悉听遵命。
ถึงตรงนี้ก็ตีครับ พยายามเหลือไว้ให้เพื่อนเรามันพอให้เพื่อนเราตีไม่แตก
冲破它！
ผมว่าจะต้อง turn หน้าถึงจะตีเมืองแตกได้ คือว่า turn นี้เดี๋ยวต้องดูก่อนครับว่าพอไหวไหม โอเคครับให้กวนอู
换我上阵了，
เพื่อนเธอหน้าเพื่อนไม่น่าจะยังไม่น่าจะตีแตกหรอก
攻起来！
เราน่าจะตีแตกได้พอดีครับจากที่คำนวณดูจากรอยเลือด ดูจากหลอดสีน้ำเงินที่กำลังอยู่ เนี่ยเพื่อนไม่น่าจะตีแตกนะถ้าเพื่อนตีแตกนี่ <laughs> ก็เพื่อนก็เอาไปเถอะ <laughs> เรามีศัตรูคนเดียวกันเน่ เดี๋ยว โอเคออเดอร์95ยังไม่ต้อง infection มีอยากจะให้ reward จังเลยไม่มีใครเอาแล้วโอเคนะ ก็ เล่นคุยเพิ่มแล้วกันช่วงนี้ เรียกทหารเพิ่มครับ เตียวหุยอยู่นี่เองเหรอ <laughs> ไม่ได้รบกับเขาตอนนี้ โอเคครับทัพทหารเรียงเรากลับมามึงกลับมาสิเวสูกลับ
悉听遵命，交给在下，
วิ่งเลยวิ่งเลยนี่ตบแม่งตอนนี้เมืองเป็นของโจโฉครับเราตบเลยครับ
攻起来！
<laughs> เพิ่งจะสร้างมากับมือตอนนี้กลายเป็นของโจโฉไปแล้ว โอเค จบ turn หน้าจะได้ครับมาดูสถานการณ์ก่อนตอนนี้โอ้ พวกอ้วนเสี้ยวไปลุมตีเพื่อนเราแตกโอเคครับมึงตีเพื่อนกูไปครับ <laughs> โอ้โห โอ้อ้วนเสี้ยวตบลิโป้มึงคิดได้ไงนะ โอเคครับ เฮ้ยเพื่อนเราตบหน่อยดิ
攻起来！
ลดให้หน่อยกูจะได้ last shot นี่
可恶！
เรียบร้อยครับ ฮะนานปีเหรอนานปีอยู่ไหนวะ อ๋อทัพจากนานปีอะไร ไม่มีเมื่อกี้กันกงบอกว่านานปีมันเงียบๆอ๋อ กงซุนจั้นบุกนานปีเหรอเว้ยกงซุนจั้นก็จะมาลุมตีอ้วนเสี้ยวครับเรียกว่าอ้วนเสี้ยวนี่ไม่มีที่เกิดเอาจริงครับถ้าผมตีเมืองนี้แตกเมืองข้างบนนี่ก็โดนกงซุนจั้นแตกเรียกว่าอ้วนเสี้ยวนี่แทบจะมืดมนนะ แต่ผมต้องเอาเมืองนี้ให้ได้ก่อนครับแล้วค่อยว่ากันอีกที
什么事？
ลิโป้คนสุดท้ายดีกว่ามาลีงฉีตีไปกัน
西军遵命，
อ่ะ
召唤他。
น่าจะได้แล้วครับเพื่อนเราก็ <laughs> marker ไปแล้วกันนะขอบใจที่ช่วยต่อให้เว้ย
换我上阵了，攻起来！
<laughs> ใช้งานเพื่อนเราไปครับ
可恶！
โอเคกวนอูแล้วก็ลิโป้น่าจะปิดงานได้ครับเหลือพันกว่าแล้ว
换我上阵了，攻起来！
โอเคลิโป้ปิดงานเฮ้ยแตกบอกวะ
什么事？
เหลือเท่าไหร่เฮ็ดโอ้โห เฮ้ย400ไม่น่าแตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไม่แตกนี่โดนเพื่อนลัดจริงเนี่ย ชิบหายแล้วจะแตกไหมวะ เฮ้ยเสี่ยวไม่แตกวะ เอาลองดู
砸碎他！
เฮ้ยไม่แตกอู้ ชิบหายแล้วเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ โหเอาผมคำนวณพลาดชิบหายแล้วจะโดนเพื่อนลัดไหมเนี่ย โหโดนแม่งโดนเพื่อนลัดแน่เลย ชิบหาย โอ้ยเวรกรรม เฮ้ยขอภาวนาอย่าให้เพื่อนลาดเลยมาดูว่ามันจะได้ลาดไหมอย่าลาดนะมึงเฮ้ยอย่าลาดนะมึง อ้วนเสี้ยวไปตีเฮี้ยนู่นดิมันยุ่งอะไรกูนักหนาวะไอ้เฮี้ยไปตีตัวนู้น โอเคครับฐานเพิ่มมาแล้ว โอ้ อ๋อโจโฉ ชิบหายแล้วครับโจโฉมันตีปิดด่านไว้ไม่ให้เพื่อนเราหนีมาไอ้พวกนี้ท่าทางจะไม่รอดทั้ง3ทัพเลยครับ <laughs> ไม่น่ารอดครับอย่างนี้ก็ต้องปล่อยตายครับหวังว่าจะรอดกลับมานะโอ้ยังเหลือดีว่าอ้าวเพื่อนเราลาดไม่ทันครับโอเคนะ
悉听遵命。
ลีลิงฉีลาดเลยลาดเลยเร็ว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 
召唤他。
แตกยังโอเคครับแตกแล้ว ที่เหลือก็เป็นไอ้3ทัพที่เหลือครับอ้วนเสี้ยวงันเหลียงบุญทิว โอเคครับจับได้ด้วยจับใครซินพีกับเซียวฟ้านมาไหมไม่มาไม่มีโอเคขังแม่ง พอละอ้วนเสี้ยวน่าจะไม่รอดครับ ทีแล้วก็ตึงไว้ บวกเลยอย่างเงี้ย นี่อ้วนเสี้ยวหมดด้วยเนี่ยเฮ้ยโอ้โห3ทัพที่เหลือนี่ลุมตบมาได้เนี่ยโอเคครับ ลิโป้ตบแม่งเลยงันเหลียง เฮ้าเหรอ คาวาลี่สเปียคาวาลี่ จัดมาเลยจัดงันเหลียงโอ้ไอสัตว์มึงเฮ้าเลยเย็น แปช เป็นไง โอ้โอเคครับลุมตบมัน เนี่ยครับให้3ทัพนี้ลุมตบทีละทัพเลยครับไม่น่ารอดเตียวเลี้ยว คริติคอนเบียช เรียบร้อยครับ แล้วก็ปิดบัญชีด้วยกวนอูโอ้โหกวนอูคริติคอนเบียช เรียบร้อยครับงันเหลียงเน่า เดี๋ยวไอ้3ทัพนี้ครับไล่ละใครเก็บทีละตัวต่อไปก็อ้วนเสี้ยวต่อไปก็บุญทิว พอหมดตรงนี้แล้วข้างบนก็ โอ้ แต่ถ้ากงซุนจั้นได้ไปก็ ถ้ากงซุนจั้นตีเมืองนี้แต่มันจะได้ขุนพลอ้วนเสี้ยวทั้งหมดไปเลยนะครับเพราะว่าอ้วนเสี้ยวนี้เป็นเมืองสุดท้ายแล้ว ผมต้องเอาให้ได้ผมอาจจะต้องแย่งกับกงซุนจั้นว่ะ ก็เตรียมทัพให้พร้อมเตรียมทัพให้พร้อม เดี๋ยวเราจะเนี่ยให้พวกที่เหลือที่อยู่ในเมืองเนี่ยเตรียมยกทัพออกไปครับเพื่อที่จะไปลักไก่กงซุนจั้นตอนที่มันใกล้จะแตก ต้องไปจังหวะให้พอดีหน่อย ถ้าลัดไม่ได้นี่คือมันได้ขุนพลทั้งหมดของอ้วนเสี้ยวเลยเนี่ยกงซุนจั้นและผมจะยึดทางเหนือได้ยากขึ้นอีกเพราะว่าผมเดี๋ยวผมจะต้องต่อสู้กับพวกกงซุนจั้นครับถ้าจะเกิดเนี่ยที่แพลนที่ผมวางไว้คือจัดการเนี่ยครับยึดครองทั้งหมดข้างบนเนี่ย แล้วค่อยลงมาข้างล่าง ตรงนี้ก็ <laughs> กลับกันไม่ได้เพราะว่าโจโฉแม่งโคตรเข้าใจอ่ะปิดทางตรงนี้ไว้ทำให้พวกนี้ข้ามน้ำไม่ได้อีกแล้วครับก็คงต้องปล่อยตาย <laughs> ตามมีตามเกิดนะ โอเค มันก็จบเทอมไปก่อน ทำอะไรได้ครับตอนนี้ วิ่งวิ่งวิ่งเลยนะ <laughs> วิ่งกลับฐานเลยนะเนี่ยครับลุมติดตบอ้วนเสี้ยวไม่น่ารอด โอ้ไอเล่าเจี้ยง โอ้เล่าเจี้ยงอยู่ตรงนู่น <laughs> ปล่อยแม่งครับเมื่อกี้ตันโกบอกว่าเล่าเจี้ยงเริ่มเป็นปฏิปักษ์ครับแม่งอยู่ตั้งริมนู่น <laughs> ปล่อยมันไปเถอะเอาวิ่งวิ่งทีนี้มึงวิ่งตามเลยนะมึงตามเลย มึงวิ่งอ่ะมึงวิ่งอ่ะ มึงรู้มั้งว่าเล่นอยู่กับใครครับลิโป้จัดแม่งเลยครับ แต่ว่ามันเป็นทหาร spear ครับทำให้เราตีไม่ติด critical เพราะทหาร spear จะชนะทหารม้า
悉听遵命。
เราต้องค่อยๆ bleed ไปครับ
开始攻击！
นี่ครับมันตีไม่ติด critical
换我上阵了。
ตอนแรกลุมตีธรรมดาดีกว่าถ้าไม่ติด critical ก็เปลืองเปล่าๆ
开始攻击！
กวนอูช่วยด้วยลิโป้ช่วยไหมโอเคไม่ช่วยนะ มันกำลังหนีครับเนี่ยมันจะมันหนีมาที่ด่านนี้ ถ้าเราตีด่านนี้หมดแล้วก็น่าจะจัดการมันได้นะเดี๋ยวถ้ามันเข้าไปเดี๋ยวผมจะไปลุมด่านนี้โอเคครับ ส่วนลี่ลิงฉีที่เมื่อกี้เพิ่งจะเข้าด่านนี้มาได้เดี๋ยวต้องเรียกคนมาที่เมืองนี้หน่อย เรียกคนมาเพื่อจะได้บริหาร2เมืองครับ ฮะ เฮาเหมงโกซุนเกาแลน โจสิง ทั้งหมดนั่นมาที่เมืองนี้หน่อยโอเค คนที่อยู่ก็อย่าเพิ่งสร้างอะไร inspection ไปก่อน ให้คนมันหายแตกตื่นเยี่ยม เตียวเมียวมาแล้วโอเคเข้าเมืองมาเข้าเมืองมา
听候差遣，在下领命。
โอเค เอาปิดมาดิฐานมาโหฐานมันไม่มีเลยสร้างด่วนเลยเตรียมจะออกแล้ว มันน่าจะใช้เวลาอีกสักพักครับกงซุนจ้านเป็นไงบ้างขอดูกัน โอเคครับอ้วนเสี้ยวก็ยกออกมากันอยู่เหมือนกัน มันน่าจะสะบักสะบอมกันสักครู่ครับแล้วพอกงซุนจ้านน่าจะเหนือกว่าแล้วพอมันเข้ามาถึงเมื่อไหร่แล้วก็ผมจะรีบส่งทหารเข้าไปจากตรงนี้แล้วขึ้นไปตีเพื่อเสียบมันครับเหมือนกับที่เราเสียบเพื่อนได้เมืองนี้มาเนี่ย จอมเสียบนะจอมเสียบ เมืองนี้อะไรไหมโอเคครับไม่มีแล้วหมดเทิร์น3ทัพนี้ก็จะให้ลุมตีถ้ามันหนีเข้าวันนี้ก็ตุมเอาให้แตกครับเผื่อจะสามารถจับขุนพลที่หนีเข้ามาในนี้ได้นะ โอเคลุมตบลุมตบอย่าให้รอดนะตอนนี้ ศาสตร์
换我上阵了，
มึงเห่าใช่ไหม นี่
别退缩！
<laughs>
悉听遵命。
หัวหน้าก๊กก็อยู่ตรงนี้ครับ <laughs> เมืองตรงนู้นมันจะแตกแล้วหัวหน้าก๊กอยู่นี้ก็เนี่ยทหารเอกมาอยู่ตรงนี้หมดเลยครับเมืองนั้นไม่น่าจะรอดหรอกงั้นน่ะกวนอูช่วยหน่อยดิเอาให้โอ้ไม่ตายโหเหลือ9เหลือทำไมเนี่ย โอเคครับไม่น่าจะรอด โอเคตอนนี้ก็นะมีคนมาอยู่แล้วสร้าง โอ้โหนี่มัน ตรงไหนได้บ้างเนี่ย โห ตรงนี้ก็ได้ครับแล้วก็สร้างอีก2อันนี้ครับโหยี่นี่เป็นอะไรที่สร้างได้เยอะมากครับเหมาะจะเป็นศูนย์กลางของเราเลยเนี่ย น่าจะตั้งเมืองนี้เป็นศูนย์กลางในการสร้างอิทธิพลครับเพราะว่ามีให้สร้างเยอะมากเลย ยิ่งมีสร้างเยอะยิ่งได้เงินเยอะครับ ตรงเนี้ยผมสร้างได้แต่เงินเลยเนี่ยปกติมันต้องมีอย่างอื่นด้วยอันนี้สร้างแต่เงินอย่างเดียวเลยครับ โอเค ตรงนี้ก็เหมือนเดิมมาเร็วเรียกมา เดี๋ยวก็ ถ้าลิโป้ตีเสร็จเดี๋ยวก็จะเรียกกลับเมืองนู้นแล้วก็เขาเอาม้าออกไปจัดการเมืองทันทีครับ เป็นไงมั่งด้านบน เมืองยังอยู่ดีครับกวนเซียวยังคงกันได้ กงซุนจั้นจะไหวบอกว่า <laughs> เผลอๆไม่ไหวเนี่ยแต่ถ้ามันไม่ไหวมันไอ้กวนเซียวก็น่าจะสะบักสะบำพอเดี๋ยวผมจะยกไปตีเองก็ได้ถ้ามันไม่ไหวนะ แต่เกิดมันจะตีแตกแล้วผมค่อยเสียบเยี่ยม เอ้ยตรงนั้นเป็นไงบ้างวะ3คนที่ไม่ได้ออกมา <laughs> โอ้โหแตกไปแล้ว1ทัพดีกว่า ไม่น่ารอดครับก็ตามมีตามเกิดนะรอดกลับมาก็โอเคถ้าถูกจับไปก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน ไม่ได้สนใจครับเป็นรุ่นน้องกระจอก <laughs> ถึงได้กล้าทิ้งไว้ที่เมืองข้างล่างไง ตัวดีๆผมไม่ทิ้งไว้หรอกชิบหาย โอเคครับเอา อะไรเนี่ยเอา มาตีกูแล้วมึงแตกเองเว้ย <laughs> จับแม่งเลยนะ โอเคครับเอา งานเหลียงเฮ้าไง เอาบลีดกูด้วยเอา เฮ้าไง ตบแม่งเลยนะลุมตบแม่งเลยนะออกมาอย่างนี้ตัวเดียวว่ะตัวเดียวว่ะเดี๋ยวเขาดูกัน ตัวเดียวไหมตัวเดียวไหม ตัวเดียวด้วยเฮ้ยใครสักคนที่กวนอูท้าแม่งเลยจะได้ดูการดวลของกวนอูและงานเหลียงครับมา น่าจะได้นะ กวนอู มาดิ
受死吧
มาเยี่ยม การดวลของกวนอูและงานเหลียงครับซึ่งในประวัติศาสตร์ในนิยายกวนอูเป็นคนตัดคองานเหลียงอย่างรวดเร็วนะครับที่กวนอูตอบแทนโจโฉด้วยการไปตัดหัวงานเหลียงให้กับโจโฉทำให้โจโฉได้เปรียบอ้วนเสี้ยวครับ ซึ่งวอลแล้ว97งานเหลียง93งั้นก็ attack เลยครับจัดมัน อุ้ยแม่ง ตบเดโหแม่งกันได้เอา เฮ้ยดีๆกวนอูไอห่าเดี๋ยวแพ้ ต้องงั้น ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นอะไร ผมแม่งได้เกรดก่อนแล้วครับ โอเค โอ้มาแล้วเตียวครับ <laughs> กูมีเตียวครับด้วยนะนี่ล่ะ <laughs> เอาเด โอ้อะไรชาร์จทำไมครับเดี๋ยวให้เตียวครับจัดการก็ได้ครับ <laughs> จริงงานเหลียงมันไม่ควรจะท้าสู้นะเพราะว่าเรามี2คน แต่ในเมื่อมันกล้าก็มาครับต่อไปทีต่อไปทีต่อไปทีโอเคจะทำให้ตาย น่าจะตายได้พอดีครับ มอตันโบร แปะล่วงครับเรียบร้อยครับจับงานเหลียงได้ครับนี่ จะมาสู้ครับ <laughs> กูมี2คนนะเว้ยนี่คือการลุมนะขนาดกูยังต้องลุมเลยจับได้แล้วเว้ยโอเคครับจับงานเหลียง โอเคเดี๋ยวชวนมันครับสุดยอดคนพลยังไงต้องชวนไม่ได้ครับ จริงๆอยากได้ทั้งงานเหลียงและบุญทิวแล้วครับโอเค
换我上阵了，
ที่เหลือก็ลุมตบเกตนี้ให้ได้ครับ เอามาให้ได้
交给在下。
ผัดกันตีไป2ทัพก็น่าจะพอแล้วมั้ง
什么事？
ผมให้ลิโป้กลับเมืองหลักเลยกลับเมืองหลักเลย
知道了。
ไปเตรียมทัพไว้เตรียมบุกข้างบน เยี่ยม2ทัพนี้ก็เฮ้ยเตียวเลี้ยวก็จะหมดเสบียงก็ตีให้ได้ก่อนที่เสบียงจะหมดนะโอเคนะ นี่เป็นไงมั่ง เอาฟิตดีทหารม้าเอาให้พร้อมเลสควิปเพิ่มด้วยโอเค เยี่ยม ทุกอย่างกำลัง perfect ครับ จากสถานการณ์ที่ย่ำแย่เนี่ยครับ พอทิ้งข้างล่างปุ๊บเป็นไอก็มีแต่อะไรที่ดีๆแล้วครับ เล่าเปียวได้ยศ governor เลยอ่ะ เล่าเปียวคือสีฟ้าครับเนี่ยครับ4เมือง จัดว่าเก่งครับถึงได้ยศ governor โอเค เป็นไงบ้าง เจียวเลี้ยวจะหมดเหรอวะ เหลืออีกกี่วันนะ โอ้ จะหมดแล้ว โอเคกลับ
换我上阵了，
เลยกลับเลยกลับเลย
交给在下。
เพราะว่าถ้าเสบียงหมดแล้วก็ทหารมันจะลดลงไปเรื่อยๆครับ พอลดไปเหลือศูนย์มันจะเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองครับ เพราะทหารจะหนีไปเรื่อยๆ ดังนั้นก็ไม่อยากให้ทหารเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ต้องเรียกกลับเมืองก่อน กดอูน่าจะไหวมั้ง
换我上阵了，交给在下。
ตีนี้อ่ะ แปะ ลดทีละ555คนเดียวไหวบอกว่า ต้องให้ลิโป้ช่วยไหม น่าจะไหวมั้ง น่าจะไหวนะ <laughs> เชื่อมัน กูเชื่อมันในตัวมึง โอเค อันนี้ก็บริหารต่อไปครับ นี่ ตังเริ่มมี พอสร้างหมดแล้วเนี่ย ผมสร้างหมดแล้วนี่หว่า ตังเริ่มมีแล้ว สร้างได้เรื่อยๆเหมือนเมืองหลักแล้ว ทหารเตรียมพร้อมครับ เมืองมันอยู่ใกล้ด้วยครับ เตรียมให้พร้อมแล้วค่อยบุกไปทีเดียว เฮ้ย มันถึงเมืองแล้วนี่ ไงมั่ง โอ้ ตอนนี้กงซุนจั้นเหลือ3ทัพครับ โห บุญทิวกลับมาที่เมืองนี้แล้วกำลังจะแตก กงซุนจั้นน่าจะชนะแบบฉิวเฉียดครับ เพราะว่ากงซุนจั้นมี 8,000 นอกนั้นมัน 5,000 หมดเลย พอชนะแบบฉิวเฉียดมันก็จะมาตีเมืองแบบล่อยหลอ แล้วทีนี้ก็จะตี เผลอๆจะตีกงซุนจั้นแตกไปด้วยเนี่ยถ้าเราไปครับ รอลิโป้กลับมาก่อนครับ นี่ เทคนิคเสียบ เทคนิคเสียบ รู้นะหมดแล้วก็ถึงได้กลับเมืองอยู่นั่นไง กลับไปก่อน โหลิโป้จะหมดนี่นะ <laughs> ชิบหายแล้ว
可恶！
ครับผมให้เสบียงน้อยไปตอนที่บุกมานี่หว่าลืมไป <laughs> ดันให้ทะเลถลายกันอยู่ได้ ไอ้กดอูไม่หมดอ่ะ เอาเฉียนเปทำอะไรเฉียนเป โอเคครับ
悉听遵命，交给在下。
เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไป ลิโป้นี่อีกสักพักเลยเนี่ยกว่าจะถึงเมือง 2 เทิร์นน่ะ น่าจะพอไหวอยู่แล้ว โอเค คนที่เหลือก็สร้างต่อ สร้างให้รอบ โอเค อันนี้ก็เล็ดคุย โอ้โห ตังหมดแล้วชิบหาย สร้างไปก่อน สร้างไปก่อน มันจะถึงเดือนหน้าแล้วแหละ <laughs> ตังจะได้มาในแต่ละเดือนครับ ซึ่งแต่ละเดือนก็จะมีสัก4 turn มั้ง turn หนึ่ง turn ละ1สัปดาห์ 4 turn ก็จะเป็น1เดือน 1เดือนจะตังรอบหนึ่ง ผมเคยบอกยัง น่าจะยังนะ <laughs> ตอนนี้เพิ่งจะมาบอกนะ โอเค พวกทหารตรงนี้มันมีใครอยู่บ้างเนี่ย มูฟได้ไหม ตรงนู้นยังน้อยอยู่เลย ใครที่ว่างมีไหม เรียงสี เฮ้ย เรียงสีนี่มันเอาไว้ดับทหารม้า หอยเฉง โอ้ ไม่ต้องก็ได้ครับ เมืองนั้นเท่านั้นก็น่าจะพอแล้วมั้ง โอเค ผมจะบริหาร2เมืองก่อน แล้วพอมันเข้าที่เข้าทางแล้วเดี๋ยวค่อยปล่อยให้คนมาบริหาร ซึ่งผมว่าผมน่าจะไปตั้งที่ยี่ แต่ว่า ถ้าเกิดจะบุกกองซุนจ้านเรามาตั้งตรงนี้น่าจะดีกว่าครับใช่ครับ เพราะถ้าผมยึดเมืองนี้ได้แล้วมาตั้งตรงนี้แล้วก็จะไว้บุก3เมืองที่เหลือของข้างบนได้ เฮ้ยแล้วไหวปะเนี่ย <laughs> มันเช็คอีกทีต้องเช็คเรื่อยๆครับไม่งั้นเดี๋ยวมันตีแตกก่อน มันเริ่มเข้าถึงเมืองแล้วโอเค ก็พอลิโป้เข้าเมืองปุ๊บพอมันออกได้อีกทีก็ปล่อยไปเลยครับน่าจะตอนนั้นแหละ ตอนนี้ก็สร้างมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเลี้ยว เดี๋ยวเลี้ยวเอ้ยเดี๋ยวเลี้ยวกลับเมือง เราไม่มีกวนอูเนี่ยกวนอูต้องอยู่ตีเมืองตรงนู้น เดี๋ยวเลี้ยวกลับไปที่ผิงหยวน ไป เป็นไงมั่งโอเคน่าจะแตกครับ พอตีแตกปุ๊บจะตามตีหานี่ต่อเลยครับแตกยัง โอเคอีกทีหนึ่งน่าจะแตกครับ ใช่ไหม อีกทีหนึ่งน่าจะแตก เหลือทหารเท่าไหร่เนี่ย 3,000 โอเคเหลือเฟือ โอเคผ่านเธอละได้ตังค์แล้ว นี่ครับข้าวนาปลูกดีนี่คืออีเวนท์ที่จะทำให้เมืองที่มีชื่อก็จะได้ข้าวมากขึ้นครับ เซียงผิงกับวูเว โนนครับสองเมืองนู้นนไม่เกี่ยวกับเราเลย โตเกียมก็จะมาโหมันอยู่ตรงนู้น มาก็มาเหอะถ้ามาได้นะ <laughs> ถ้าขยันขนาดนั้นก็ โอเค เฉียนเปนี่แม่งโหแม่งออกมาแม่งมาต่อนี่ครับ
换我上阵了，
ผมตั้งให้ต่อเลย
交给在下。
อ้าว โหกดผิด โทษครับกดผิดแล้ว แม่งเอ้ย เข้านี่ก่อน
知道了。
โอเคลิโป้เข้ามาแล้วครับเตรียมแผนผ่านมาเป็นไงมั่งเอาให้ได้สัก 30,000 เยี่ยมครบ 30,000 แล้วครับ เทิร์นหน้ากูบุกแน่ครับ ทะเบียนก็น่าจะเหลือเฟือนะเฮ้ยมันก็ใกล้ได้แหละไม่ต้องกังวลเลยมาก เยี่ยม ทุกอย่าง perfect แผนการบุกเหนือกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะบัดนี้
แม่หมดเวลาสะก่อนขออภัยด้วยครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ subscribe ไว้ดูอีกรอบ รักษาสุขภาพวัดไม่ดีนะครับเช่นเก่าทักถึงหาที่ชูใจผมจากฟีถูกได้กับทุก